สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเรานะคะนำเสนอรถกระบะมือสองกันเช่นเคยเลยค่ะ มาด้วยราคาตัดสดกันอีกแล้วนะคะ ส่วนใหญ่รถขายออนไลน์จะเน้นขายเงินสดนะคะ อาจจะมีบ้างที่หลงมานะคะ เป็นรถเงินผ่อนนะคะ ซึ่งคันนี้เงินสดค่ะ รถ Isuzu D-Max ปี 06 นะคะ รถกระบะมือสองสภาพพร้อมขับ เครื่อง 2,500 cc SLX ค่ะ ลงแม็กเรียบร้อยนะคะ เครื่องดีแอร์เย็นช่วงล่างดีค่ะ ล้อแม็ก TE37 สภาพสีรอบคันตามอายุนะคะ อาจมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยค่ะ โดยรวมไม่น่าเกลียดไม่มีแผลใหญ่นะคะ ลักษณะตามรูปเลยค่ะทุกท่าน ภายในเบาะเดิมๆค่ะ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าพวงมาลัยเป็น power เลขไมล์ 217,000 โลค่ะ เรือนไมล์ขึ้นครบ เอกสารชุดโอนมีครบนะคะ ราคาคันนี้ 190,000 บาทค่ะ ตัวรถยังสวยนะคะ สนใจไปดูด้วยตนเองกันก่อน ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ เป็นเบอร์โทรของผู้ขายรถกระบะคันนี้โดยตรง เน้นติดต่อเจรจาโดยตรง และที่สำคัญอยากให้ไปดูด้วยตนเองค่ะ แอดก็ทำได้แค่แนะนำให้ชมเท่านั้นนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ